ลดราคาแถมให้ประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยสำหรับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium คันนี้ปี 18 บอกเลยว่าราคาดีไม่ถึง 800,000 แต่รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นยังไงดูในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้พามาดู Pajero นะครับ Pajero คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็น FC ของเพชรยนต์นะครับ จะเห็นคันนี้จะรู้เลยว่าคันนี้เนี่ย ผ่านไปผ่านมาต้องเจอนะฮะแต่ที่ผมเอามารีวิวอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าคันนี้มีส่วนลดนะครับ ตอนนี้เราลดราคาอีกแล้วนะสำหรับ Pajero คันนี้นะ เพื่อเอาใจ FC เอาใจแฟนๆของทางเพชรยนต์เลยคันนี้ มีคันเดียวในร้านนะครับ เอาไปเลยราคาไม่ถึง 800,000 แต่จะเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ก่อนไปรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Mitsubishi Pajero นะครับโฉมก่อนตัวโฉมปัจจุบันนะฮะคันนี้เลยนะสีเทาดำเป็นตัวรุ่น 2.4 GT Premium ขับ 4 นะครับปี 18 รถมือเดียวคันนี้เลขไมล์แสนกว่าโลนะคันนี้นะครับราคาเดิมนะครับที่เคยตั้งไว้นะครับ 869,000 บาทนะครับ เผลอๆอาจจะเยอะนั้นด้วยผมจำราคาตอนแรกไม่ได้แล้วนะครับแต่เนี้ยเราถอยราคาลงมาจนไม่ถึง 800,000 นะครับคือด้วยราคากับออปชันที่ได้นะด้วยความเป็นรถมือสองผมบอกว่าเลยว่าคันนี้ยังไงก็คุ้มนะฮะและที่สำคัญนะถ้าออกรถนะดูคลิปนี้ออกรถกับผมนะผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้ดูแลกันไปอีกนะครับไม่ต้องไป เรียกได้ว่าไปซื้อเพิ่มเติมเลยผมมีให้นะครับตัวประกันเครื่องเกียร์นะครับ เปลี่ยน part ให้ทุกชิ้นส่วนดูแลกันยาวๆนะฮะนี่นะครับรถนะครับรถเดิมสวยๆนะครับตัวไฟก็เดิมนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีเซ็นเซอร์รอบคันมีตัวฉีดน้ำด้วยนะนี่ใช้งานได้นะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแบบเวลาไปลงไปลุยอะไรเงี้ยมันเลอะเขาก็มีน้ำให้ฉีดตรงนี้นะครับคือรถสวย ต้องบอกเลยว่า Pajero เป็นรถที่ให้ออปชั่นมาเต็มออปชั่นคุ้มนะครับแล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมไปใส่ล้อแม็กมานะครับล้อแม็กแบบ 6 ก้านตรงนะครับสีดำ นะแล้วก็ยางก็เป็นปี 2021 มาตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลเรื่องยางให้อีกเพราะว่ายางมันแข็งและดอกมันแข็ง นะครับได้ลดราคาตัวรถแล้วแถมให้ยางไปด้วยนะสำหรับคันนี้ช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องพูดถึง นะครับช่วงล่างยังแน่นอยู่นะครับมาดูภายในกันหน่อย สำหรับตัวรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผม ให้ดูภายในนะครับคือภายในนะครับโทนดำนะครับ รถไม่ช้ำเลยเบาะหนังปรับไฟฟ้า นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนนะว่าได้อะไรมาบ้างได้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับภายในโทนสีดำนะครับแล้วก็คันนี้เอาฟิล์มเดี๋ยวดูแลเรื่องฟิล์มให้อีกนะดูแลเรื่องฟิล์มนะครับดูแลเรื่องฟิล์มให้มีจอมาให้แล้วจอพร้อมกล้องเกียร์อัตโนมัติ8 speed นะครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูนะรายละเอียดตัวรถบอกเลยว่าสวยไม่ช้ำ รถสวยมาก นะใครที่ชอบเล่นรถแบบว่า รุ่นแบบไม่เหมือนใครหรือรถแบรนด์รองนะเพราะหนึ่งจะได้เรื่องราคาที่มันถูกแล้วออปชันที่มันเต็มที่มันเยอะนะฮะเนี่ยดูภายในที่นั่งแถว2นะครับ เบาะสวยๆนะครับมีปลั๊กไฟมีช่องเสียบ USB ชาร์จแบตได้นะครับ แล้วก็เท่านั้นไม่พอนะ ถ้าใครที่มีครอบครัวมีเด็กเล็กนะครับมีจอกลางใส่ DVD ได้ นะครับนี่เลยนะคือออปชันที่เขาให้มากับรถนะครับเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวสุดๆเลยสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะครับ799ครับไม่ถึง 800,000 นะฮะค่างวดเบาๆนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 13,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถ7ที่นั่งที่ราคาป้ายแดงเนี่ยโอ้โห 1.6 ล้าน 1.7 ล้านเดี๋ยวนี้นะครับรถราคาต้องบอกเลยว่ารถพวก7ที่นั่งเนี่ยป้ายแดงราคาสูง นะล้านกว่าอัพแต่ตอนนี้ไม่ถึง 800,000 นะครับคุ้มค่าแน่นอนราคาหายไปหลายแสนไม่ต้องเอาเงินไปซื้อรถแบบป้ายแดงเลยเพราะสภาพนี้ก็สวยแล้วก็เอาเงินที่เหลือไปลงทุนเพิ่มไปต่อยอดอย่างอื่นธุรกิจเพิ่มเติมได้นะครับใครมีลูกมีบุตรหลานก็ มันยังมีเงินเหลือพูดง่ายๆนะครับได้รถ7ที่นั่งไปไหนมาไหนนั่งได้ทั้งครอบครัวนะครับส่วนด้านท้ายดูกันนิดนึงนะครับสปอยเลอร์นะครับมีสปอยเลอร์ไฟเบรกก็จะหลบอยู่ด้านในนะแล้วก็ตัวไฟท้ายเป็น LED นะครับ LED เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Pajero เลยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้นะครับแล้วก็พวกตัวหนังสืออะไรต่างๆโครเมียมสภาพสวยสมบูรณ์นะนี่เป็นตัวรุ่นขับ4นะเป็นตัวรุ่นขับ4นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังนี่เขาก็พับได้นะจริงๆเนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้นะครับมันพับได้ นะมันดึงสลักมันพับได้นะครับเพิ่มพื้นที่การใช้สอยแล้วก็เบาะเนี่ยสภาพสวยมาก เบาะนิ่มนะเขาให้มาเนี่ยเบาะนิ่มมากมีถาดท้ายเหมือน MU-X เลย ตัวนี้นะครับให้ถาดท้ายมาเหมือน MU-X เลยแล้วก็นี่เจ้าของเดิมเขาไปใส่ตัวกันรอยกันกระแทกมาเวลาวางของมันทุกของมันจะไม่ช้ำถึงตัวเบาะมันจะมีตัวนี้ support อยู่นะครับ งานดีนะรถคันนี้โครงสร้างหัวน็อตนะครับชิ้นงานอะไรต่างๆตะเข็บเม็ดอาร์คอันนี้เดิม นะครับน่าใช้น่าใช้นะครับ799นะครับสภาพแบบนี้นะครับราคาแบบนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องยอดจัดไฟแนนซ์นะครับยังคงจัดได้ 100% นะครับถ้าลูกค้าที่มีเครดิตหรือประวัติเครดิตดีอัพยอดได้ถึง 120% นั่นหมายความว่าเราจัดเกินได้นะจะจัดเกินเอาไปใส่ค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเล็กๆน้อยๆทำได้หมดเลยนะ นี่ให้ดูภายในนะครับนี่ แผงประตูสีดำนะครับโครงสร้างรายละเอียดตัวรถต่างๆนะตัวเบาะนะเบาะนี่สภาพดี เบาะไม่ช้ำเลยไม่ได้เก็บงานอะไรมาเลยเนี่ยผมให้ดูเลยทุกซอก ทางด้านซ้ายทางด้านขวา นะครับ นะไม่มีจมน้ำแล้วก็พวกกับสีกอไม้อะไรพวกนี้ก็ไม่มี แล้วก็เลขไมล์คันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึง นี่ได้ Push Start Engine นะครับ เลขไมล์120,000นะครับ ไมล์120,000คันนี้ได้ออปชันอะไรเข้ามาเพิ่มเติมจากรุ่นปกติบ้างนะครับ พวงมาลัย multifunction เนี่ยได้มาอยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดแอร์นิดนึงก่อน เราเปิดแอร์นะ นี่แอร์ Dual Zone นะครับ มีจอมีกล้องนะครับ มีนี่ด้วยนะ นี่เครื่องกรองอากาศนะกรองฝุ่นนะครับ แบบ nanoe นะครับ นี่มีมาให้ในรุ่นท็อปนะของรถญี่ปุ่นนะครับ มี blind spot monitor นะครับเกียร์ four ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้า ออปชั่นจัดเต็มนะ แล้วก็ย้อนกลับมาที่พวงมาลัยนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงพวงมาลัยแต่เราก็ข้ามไปนู่นเนาะไม่รู้ข้ามมันยังไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> นะครับ มี paddle shift นะครับ มี cruise control รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยนะ นี่นะครับ มี cruise control อย่างที่บอกไป ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ที่ปัดน้ำฝนปรับตั้งหน่วงเวลาได้นะครับนะแล้วก็เบาะเขานุ่มด้วยนะครับ น่าใช้นะครับ อยากจะบอกว่า Mitsubishi Pajero เป็นรถอีกหนึ่งแบรนด์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าใช้นะในกลุ่มรถ 7 ที่นั่งนะครับ ลองเปิดประสบการณ์ ลองเปิดใจดูนะ รถแบรนด์นี้นะครับ จากที่เคยขับมานะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะที่ดีนะ แล้วก็เรื่องออปชันเขาให้แน่นจริง ๆ นะครับ ลองเทียบได้เลยในรถปีเดียวกัน ปีเดียวกันนะครับออปชัน Pajero เนี่ยจะให้แน่นที่สุดเลยนะครับ คุ้มกับเงินที่เราจ่าย ต้องว่าแบบนี้ดีกว่า คุ้มกับเงินที่เราจ่ายนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะ แล้วก็คันนี้นะครับ เวลาเราถือกุญแจสตาร์ทเครื่องนะ มันจะร้องแบบนี้เลยนะครับ จะมีเสียงร้องว่าเตือนเตือนว่ากุญแจไม่อยู่นะอะไรอย่างนี้นะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ดีเซลเลย คันนี้เครื่องยนต์ไม่เคยไปทำอะไรมาเลยนะครับ รายละเอียดในห้องเครื่องสภาพสมบูรณ์นะครับ จุดหลักๆที่ให้ดูนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ หัวน็อตนะครับ เดี๋ยวจะไล่ดูนะ ฝากระโปรงเนี่ยไล่มา แก้มด้านข้าง คานด้านข้างนะครับ ตัวหนังสือตัว L ตัว S นะครับ เห็นชัดเจน ตัวคานหม้อน้ำนะครับ ตัวแผ่นปิดบริเวณคานด้านหน้ากิ๊บล็อกนะครับ น็อตต่างๆ ทุกตำแหน่งติดอยู่ครบนะครับ เนี่ยไล่มาจนถึงด้านฝั่งขวา จนถึงหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ สภาพเดิมแล้วก็ตรงนั้นสังเกตดูนะครับ สติกเกอร์มอกยังติดอยู่ครบเลยนะครับ ถ้าใน Pajero นะก็จะมีสติกเกอร์มอกติดอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะฮะที่จะต้องสังเกต แล้วก็สังเกตความเดิมของตัวสีภายในเวลาเราดูรถมือสองนะครับ แต่เนี่ยคือเดิมแน่นอนนะรูน็อตกลมคมไม่มีผิดรูป ไม่มีรอยงัดรอยแงะอะไรพวกนี้มาแสดงว่าไม่ได้เก็บงานฝากระโปรง ไม่มีถอดนะ นะครับก็ฝากกันไว้นะครับย้ำกันไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าพิเศษของเพชรยนต์นะครับคันนี้ราคาดีมากนะครับ799ผ่อนเริ่มต้น 13,000 บาทนะครับแล้วก็ออกรถกับผมนะผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับใช้งานกันไปยาวๆนะครับมีประกันดูแลคุ้มครองไปนะครับใช้รถแบบสบายใจได้รถเกรด A ไปใช้นะฮะนานๆเราจะออกรถทีเนาะรถคันหนึ่ง 7-8 แสนไม่ได้ซื้อทุกวันนะครับก็เลือก dealer เลือกบริษัทรถมือสองที่น่าเชื่อถืออย่างของทางเพชรยนต์นะครับต้องการรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมยังไงก็โทรหาผมได้เลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ